ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม นักเรียนนะครับบ้าน โคกใหญ่หนองสองห้องนะครับ ก็วันนี้ลุงพลป้าแตนมากับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เกือบจะทุกช่องนะครับแล้วก็ ทาง เพื่อน คุณกุ้งหญิงลีนะครับที่ได้ มีโอกาสนะครับได้ให้เกียรติลุงพลป้าแตนนะครับ ได้มามอบสิ่งดีๆให้กับทางโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ลุงพลก็จะมี ทุนการศึกษานะครับไว้ให้สำหรับ นักเรียนที่ ยากจนนะครับที่ ไม่มีโอกาสเนาะ ก็จะมอบโอกาสนี้ให้ทางผอ.นะครับ ได้ไปตรวจสอบดูว่า ครอบครัวไหน ที่เหมาะสมที่จะได้ทุนนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของผอ.และก็คณะครูต่อไปนะครับ ทางลุงพลเองก็จะมีทุนการศึกษามอบให้กับ เด็กๆนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะมอบเป็นทุนให้เด็กๆนะครับ
ก็ พอดี เพื่อนว่ามาที่โรงเรียนแล้วเอ่อ เราเห็นโรงเรียนเห็น หลายๆอย่าง ก็เลยคุยกับลุงว่า เราจะ ให้ทุน ก็เลยคุยกันเมื่อกี้ก็บอกว่า ต้องคุยเมื่อกี้แล้วด้วย <laughs> แล้วว่าเดี๋ยวให้น้องๆอ่ะ หนึ่งหมื่นบาทเดี๋ยวให้ผอ.ไปบริหารว่าคนไหนควรจะได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะจริงๆแต่ก่อน แถวบ้านเราก็อยู่บนป่าบนเขาค่ะก็ มีคนมามอบโอกาสแบบนี้ให้เราบ่อยค่ะบ่อยฉะนั้นเราเรามีโอกาสได้มามาแบบนี้เราก็อยากจะมอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้ให้ น้องๆลูกหลานด้วย โอกาส นิดหน่อยก็ ก็ดีค่ะก็รู้สึกดีแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะได้ทำ ภารกิจอื่นต่อนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ